กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึง ข้อกฎหมายว่าด้วยเรื่องของการรอลงอาญานะเพื่อนๆจะได้เข้าใจนะครับข้อกฎหมายข้อนี้นะครับนะเป็นการอธิบายแบบชาวบ้านชาวบ้านความจริงแล้วผมเคยทำไว้แล้วคลิปนึงอันนี้ถือว่าเป็นคลิปเพิ่มเติมนะครับเนื้อหาจะไม่เหมือนคลิปนั้นนะครับนะ สำหรับการรอลงอาญานะครับเป็นการให้โอกาสผู้กระทำผิดนะครับให้ได้แก้ไขปรับปรุงตัวหรือว่าเปลี่ยนแปลงนะครับพฤติกรรมนะครับโดยที่ไม่ต้องเข้าไปรับโทษนะครับภายในเรือนจำไม่ต้องถูกคุมขังนะถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านนะครับคำว่ารอลงอาญาเนี่ย เหมือนกับเราได้ทำสัญญาได้ทำข้อตกลงกับศาลนะครับว่าเราจะไม่กระทำความผิดซ้ำอีกนะครับนะโดยการที่ศาลเนี่ยให้โอกาสนะครับโดยใช้คำว่ารอลงอาญานะครับเป็นนะครับพันธสัญญานะสมมุติว่าศาลตัดสินจำคุกนะครับ1ปีนะครับโทษจำคุกให้รอลงอาญาไว้2ปีนั่นแปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่าโทษจำคุก1ปีเนี่ยนะครับนะภายในระยะเวลา2ปีเนี่ยถ้าหากเรากระทำความผิดซ้ำอีกเนี่ยโทษจำคุก1ปีเนี่ย ก็อาจจะนะครับถูกนำมาบังคับใช้นะหรือว่าถูกนำมารวมกับการกระทำความผิดครั้งใหม่อีกนะนี่คือหลักการโดยทั่วๆไปของคำว่าการรอลงอาญานะครับโดยส่วนมากนะครับศาลจะให้รอลงอาญาเป็นระยะเวลา2ปีโดยประมาณนะครับนะโดยส่วนมากบางครั้งก็1ปีก็มีนะครับนะแล้วแต่โทษแล้วแต่คดีนะครับนะทีนี้หลายๆคนอาจจะมีความเข้าใจผิดว่านะครับการรอลงอาญาเนี่ยนะครับสามารถรอลงอาญาได้ครั้งเดียวอันนี้ถือว่าเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับการรอลงอาญาเนี่ยศาลสามารถสั่งรอลงอาญากี่ครั้งก็ได้นะครับสมมุติว่าเรากระทำความผิดนะครับครั้งแรกนะถูกรอลงอาญา2ปีนะครับนะทีนี้พอความผิดครั้งที่2นะครับเกิดขึ้นศาลก็อาจจะให้รอลงอาญาอีกก็ได้ความผิดครั้งที่3ศาลก็อาจจะให้รอลงอาญาอีกก็ได้นะหากเป็นความผิดลักษณะเล็กน้อยหรือความผิดที่ไม่ใช่การกระทำต่อเนื่องลักษณะแบบนี้นะครับศาลสามารถสั่งให้รอลงอาญากี่ครั้งก็ได้5ครั้ง10ครั้งก็ทำได้นะครับหากศาลมองว่าความผิดนั้นเป็นความผิดเล็กน้อยนะครับสามารถปรับปรุงแก้ไขได้สามารถให้โอกาสได้นะอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้ศาลก็สามารถสั่งรอลงอาญาได้นะครับนะทุกๆครั้งที่เรากระทำความผิดนะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลนะทีนี้มันมีอีกข้อหนึ่งนะครับที่ผมจะพูดให้เพื่อนๆฟังก็คือเมื่อไหร่ที่นะครับเราถูกตัดสินจำคุกแล้วนะครับ เราจะไม่มีสิทธิ์ได้รับการรอลงอาญาอีกต่อไปนะข้อกฎหมายข้อนี้เพื่อนๆต้องจำให้ดีนะครับสมมุติว่าเราเคยถูกตัดสินจำคุกนะครับเมื่อ2ปี3ปีที่แล้วก็แล้วแต่นะครับแล้วเรามากระทำความผิดซ้ำนะครับนะ แล้วมีโทษจำคุกนะครับนะสมมุติว่าศาลสั่งตัดสินจำคุกเป็นระยะเวลา2เดือน3เดือนก็แล้วแต่โดยปกติแล้วนะครับโทษจำคุกเล็กๆน้อยๆแบบนี้ศาลจะสั่งรอลงอาญาแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับที่เราเคยผ่านโทษจำคุกมานะครับนะแล้วการกระทำความผิดครั้งหลังมีโทษจำคุกนะครับศาลจะไม่สามารถสั่งรอลงอาญาได้นั่นก็คือเราต้องถูกสั่งจำคุกทันทีนะนี่คือข้อกฎหมายเกี่ยวกับการรอลงอาญานะครับที่ผมนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้เข้าใจนะครับนี่ก็คือข้อกฎหมายเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมนำมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับในคลิปนี้นะครับนะเพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าใจเกี่ยวกับการรอลงอาญานะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายท่านถามมาว่านะครับโทษ2ปี3ปีนะครับศาลจะสามารถสั่งรอลงอาญาได้ไหมความผิดครั้งแรกนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับมันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลนะครับศาลเขาก็จะดูที่องค์ประกอบของคดีนะครับนะสำนวนนะครับว่าพฤติกรรมในการก่อเหตุหรือว่าพฤติกรรมในการกระทำความผิดเนี่ยนะครับมากน้อยขนาดไหนนะครับนะศาลเขาก็จะเอามาประกอบนะครับแล้วก็พิจารณาในการตัดสินคดีนะครับนะทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมนำเสนอมาก็เพื่อให้เพื่อนๆนะครับได้เข้าใจเกี่ยวกับหลักการของการรอลงอาญานะครับนะในแบบฉบับของ Hello Test นะครับพูดจาภาษาชาวบ้านชาวบ้านให้เพื่อนๆได้เข้าใจง่ายๆนะหากคลิปนี้นะครับมีคำพูดคำจาใดที่ผิดพลาดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับไปกด Subscribe ไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกับผมด้วยนะครับขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง Hello Test ขอบคุณครับผม